ประชาสัมพันธ์ โรงพยาบาล แม่สอดลงพื้นที่คัดกรองค้นหาวัณโรคเชิงรุก แม่สอด จังหวัดตากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสองยาง อำเภอแม่สอด จังหวัดตากร่วมกับสถานีอนามัยวิทยาตำบลคีรีราช กลุ่มงานเวชกรรมสังคมและกลุ่มงานรังสีวิทยาโรงพยาบาลแม่สอดได้ร่วมกันจัดกิจกรรมคัดกรองค้นหาวัณโรคเชิงรุกในพื้นที่ตำบลท่าสองยาง การดำเนินงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพตามมาตรฐานให้แก่ประชาชนในพื้นที่ และเป็นการค้นหาผู้ป่วยวัณโรครายใหม่เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีประชาชนเข้ารับการคัดกรองทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบเอ็ด คน จากภาพกิจกรรมที่เผยแพร่แสดงให้เห็นถึงบรรยากาศการทำงานร่วมกันของบุคลากรทางการแพทย์จากหน่วยงานต่างๆที่ได้ลงพื้นที่ให้บริการตรวจสุขภาพและคัดกรองวัณโรคแก่ประชาชนอย่างใกล้ชิด โดยมีทั้งการให้ข้อมูลการตรวจร่างกายเบื้องต้นและการตรวจเอ็กซเรย์ปอดด้วยรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ของโรงพยาบาลแม่สอด กิจกรรมดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นของโรงพยาบาลแม่สอดและหน่วยงานภาคีเครือข่ายในการดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่อย่างครอบคลุมและทั่วถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการป้องกันและควบคุมโรควัณโรค ซึ่งเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญ โรงพยาบาลแม่สอด คัดกรองวัณโรคเชิงรุก สุขภาพดีของชุมชน